สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเกม FreeJack กันนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับอัม Enjoy Stick กับอีกคนนึงครับ รายงานตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อหยก Enjoy Stick ครับ เป็นหัวหน้าวง
ครับ
Enjoy Stick นะฮะ
ครับ วันนี้เราจะมาเริ่มเล่นเกม FreeJack กันเลย เอาเลยกดเลยครับ กดเลย กดเลย กดสิสัตว์
โอเค
โอเคโอเค
อืม
อึกึกนี่ดมไข่กูซะ ดมไข่กูซะ
อืมหอมชื่นใจ
เสือกเล่นตามกูอีกนะ โอเคไอ้ยกู
อย่าหลุดเด้อ
อย่าหลุดเด้อ โอเค
โอเค
ไอ้เฮียกูไม่ได้เปิดเสียงซาวอะ
ก็ไม่ต้องอยู่
เอ้า <laughs> มีซาวเฟซบุ๊กมา โอเค let's lock กันเลย ตัว
มา
ตัวผมจะเป็นตัวสีแดงนะครับ ตัวของคุณหยกจะเป็นตัวสีอะไรครับ
ดำครับ
อ๋อนึกว่าสีธัญญาครับ
คนตีไม่ใช่น้อยครับคุณ
เอาเพิ่งรู้นะ จุ๊บทีหนึ่งนะครับ
โอ้เจ็บจริง
เอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันไงของกูไอ้สัสโอ้
ไม่เป็นไร
คุณคุณหยกเขาเป็นแมวขโมยอย่างเงี้ยนะครับ อย่าไปคบ เอาไปเลยครับ เอาไปแดกครับ
ไอ้ยะหลบทันอ่ะอ่าฮะ
อือหือ
ขี้หดตอนถ่ายเลยมึงเอ้ย
เดี๋ยวตามผมมานะครับ อ่ะอ่ะคุณคุณไปข้างหน้าก่อนเลยก็ได้ครับ
ครับ
ผมให้
ไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย โอ้โห
เงิน
ออกไปสิ เอ้ย ไม่โดน
เจ็บไหม
เฮ้ย อะไรวะ ไม่ถึง
ไปขี้ครับ
กระโดดไม่ถึงครับ ตกอวกาศก่อน ผมมีของให้คุณนะครับ
โอเคครับโอ้โห
มีอีกอะครับ
มึงมาเป็นชุดเลย
<laughs> ไม่ได้เป็นชุดครับ เป็นหมีแพนด้าครับ เข้าใจไหม
ช่วงช่วงโอเคผมเข้าใจ
ต้องเข้าใจครับ ผมค่อยๆไปแบบหมีแพนด้า
เอาเข้ากันดีๆไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหลบไม่ได้
เออไอหัวฟักทอง ไอหัวฟักทอง มึงโดน โดน โดนโดน
What the fuck
โดน หยิดแม่ง
อุ้ย
โอเค ตอนนี้ผมนำคุณหยกแล้วนะครับ คุณหยกไหวไหมคุณหยกไหมครับ
เหรอครับ ไหวครับไหวครับ
อืมเขาเป็นผู้ดีไปไอ้ห่า
ครับพอแพ้ผมก็ไม่ไหวแล้วครับ
ไอ้เดี๋ยว เดี๋ยวตอนสุดท้ายผมก็คงจะแพ้คุณหยก หรือไม่ก็ไม่แน่ครับเพราะคุณหยกเขา
มันก็ไม่แน่แน่ไม่นอนนะฮะของมันมีดี
ครับ หนึ่งของมีดี
มีบางช่วงนะ
อืม
มีบางช่วง
<laughs> ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น
ผมมีเพนด้าคุณด้วยครับโอเค
เฮ้ย ยักษ์
หัวดำหัวดำเอ้ย
ยักษ์กระหยัง ยักษ์กระหยัง
ตดให้เหรอ
เฮ้ย โอ้โห คุณหยกเขาเกรียนได้อีก
ครับยังไม่ตัดผมเลยครับ
กูตีนเหรอ
แน่นอนครับผมก็อย่างเงี้ยเลยครับ
คนตีนเหรอ
คือ ครับเปล่าควรครับ
อ่ะ จุ๊บทีนึง
อุ้ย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 
ทุย โอ้ ผมว่าผมแพ้คุณหยกแน่เลยครับ
ไม่แน่ครับ
ดูท่าทางแล้ว แต่มันก็ไม่แน่ โอ้โห คุณหยกครับ
ครับ
ลาก่อนนะครับ
เอ้ยเอ้ยเหี้ย เย็ด
ตอนนี้เราขอจบ <laughs> การรีวิวเกมก่อนนะครับสวัสดีครับ
เออ
คุณยกลา